ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคไข้หวัดใหญ่อาจจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็นภาวะแทรกซ้อนทั่วไปกับกลุ่มที่เป็นภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงกลุ่มที่เป็นภาวะแทรกซ้อนทั่วไปจากการป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะมีภาวะขาดน้ำอ่อนเพลียมากรับประทานอาหารไม่ได้มีภาวะไข้สูงอย่างในเด็กเล็กๆเนี่ยก็อาจจะมีภาวะชักจากไข้สูงได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นพอติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อต่างๆตามมาในทางเดินหายใจเช่นหลังจากหายจากไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะมีการอักเสบของโพรงไซนัสเป็นไซนัสอักเสบนะครับอาจจะมีหูชั้นกลางอักเสบหรือบางคนก็อาจจะมีภาวะปอดอักเสบตามมาได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยทำให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรงที่ปอดเป็นปอดอักเสบรุนแรงจนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือบางครั้งเนี่ยการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่จะทำให้เกิดการอักเสบของสมองทำให้เกิดอาการชักซึมลงได้ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมีการอักเสบที่รุนแรงทำให้เกิดภาวะช็อกหรืออาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ครับผม